สวัสดีค่ะ ความป่วนก็เริ่มค่ะ เพื่อที่จะเดินทาง
โอ๊ยเจ้าทายสองคนแล้วข่อยบ่ทายดอก
เอาบ่ เอาทายสามสองหนึ่ง
บ่ทายดอกเจ้าทายสองคนแล้ว
สามร้อยหกสิบองศาด้วย
เดี๋ยวข่อยไปทายที่วงแบบแปดร้อยองศาก็ได้
ไม่ใช่
อำเภอลำ
บอก สั่งได้ผู้ดังว่า
จำได้ ผู้ใดอยากเบิ่งมึงได
เออสามร้อยแปดองศา
บ่ได้เพิ่นเบิ่งเบิ่งถามเด้
เบอร์ใส่เกงขามาแท้
เฮ้ย
เออแบบนี้ได้ไหม
สิ่งเด้หวานนี่ก็สิ่งมันใส่ชุดนี้แหละแล้วก็มัด
อย่างน้อยเออมันน่ารัก
หัว
อันนี้มันจะใส่
อันนี้ต้องผูกที่ กับผู้สาวแต่เก่าอ่ะ
เอียกินนะกันเตอ
ผู้น้อยๆผู้น้อยๆใส่แบบนี้แหละมันน่าฮักตัว
เนี่ย ต้องผูกที่ ผู้สาวแต่เก่าอ่ะ
อันบ่เด็บในมันเป็นตะเบิ่งอยู่ ลิ้นหลาย
คือนี่พออีตาขี่รถมาเห็น
แม่มาลงมือเขาบ่เชื่อ
บ่เห็นบ่เห็นปิดกระจกเลย
เออ
มันบ่ห่อนสิพ่อ
โอ้สะพอนละแม่เราเปิด
ถุงนั่นเราเอาออกแล้วแต่ว่าแคปซูลมันไปตกอยู่ในรถมาเลยเราหัวจะเห็นมั้งกูเศร้าเนี่ย แคปซูลมัน
เห็นพออีตาขี่รถมาเอ้าคือบ่ปิดกระจก
เป็นดุมตัว
ปาก พอไปดมมันเคยได้
นั่นล่ะ
บัว
เราเราประหยัดน้ำมันบ่เราบ่เปิดแอร์วะ
ที่ไหนได้แคปซูลตกอยู่ในรถเหม็นคัก นั่นล่ะไปหาเฮ็ดแต่ผู้อื่นเขา
เออเฮ็ดไผบ่เฮ็ด ขอจากรูปเนี้ยใส่เสื้อเนี่ย ให้จากรูปเนี้ยสวยๆเนี้ย
มาลา
โอ้นางแบบอันไอที่เสียยืดป่ะจ้ะ
แม่นจ้ะ
อีหลาไปถ่ายรูปให้นะ
มันไทยเปิดก่อนนะพี่มอดีก็ไปไทยนะ
มาลาดวงดอกไม้
มันเป็นบักสีดานี่แหม
บักสีดาชมพู่
แม่น
แล้วหอมไม่ดี
ว่าแต่กิมจูแหม
รถจะก็เอ๋ยเลย
เดี๋ยวได้แป๊บนึงละเอียด นี่เป็นนางแบบเสื้อนะคะ หนึ่งสอง เดี๋ยวท่านะจ๊ะ
นางแบบเสือหรือนางแบบมันเผา
มันแก้วบอระบี้
มันเผา อีกลูกหนึ่งหนึ่ง
มันมันเผาหรือมันแก้วนี่เขาเอิ้น
มันแก้วมันเผา
เดี๋ยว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 
โอ้ยมันเห็นเสือนะจ้าเออ
เออ
โอ้
นางแบบมันแก้วติ
ยหนอ นางแบบมันเกี่ยว
มันเป็นนางแบบเสือนางแบบมันแก้ว โอ้ย
กินนี่หรือจ้าบ่แนวงานบ่
เอ
บ่
๊
แม่
ส่งให้หน่อยนะ นะนะ
ส่งให้หน่อยเนาะเนาะ
สามสิบบาทขึ้นราคาแล้ว
ให้หาสิบ
<laughs>
มาลาดวงดอกไม้
ไปบ่ผู้ใดไปน้ำพ่อจ้า เอาไปไว้หนาโรงแรมพ่อ เออเดี๋ยวส่งอัน
เน็ตออกมัน ไม่ได้ปิดเลย แบบรวดเดียวกันเลย
มันบ่หวานเนาะ
มันเป็นจั่งใดมันจืดบ่
เดี๋ยวกัน
มันสดชื่นบ่
มันจะออกฝาดๆนิดนึง
อร่อย
อันนี้ก็อร่อย
แม่น้อย แอปเปิลอาบยาพิษหรือเปล่า
อืม
ล่างแล้ว สโนไวท์
สโนไวท์กับคนแคระทั้งเจ็ด
ฟ้องเราบอก ยังลงบอก
หาไปเช็คของก่อนมะ เช็คของก่อนค่ะพี่น้อง โอเคนะเราไม่ลืมอะไรนะ เรียบร้อย ห้องเราเรียบร้อยค่ะ พร้อมออกเดินทางได้
ขอขอบคุณลวงหน้า ในงานบุรีรัมย์
โอ้
สามสอง
แม่น้อย แม่น้อย
ฟันดีเออ
ผู้อย่างของมันอยู่ตนมัน Wash Wash
ปารีสอร์ทเนี่ยเขาได้แม่บ้านคนใหม่บ่
เอียง มันแก้วบอระบือ
ได้กินบ่เดี๋ยวนี้
มันแก้ว
นี่จ้ะนี่น้อยเลย
แกมือ
ก็ยังว่าคนสวนใหม่
นกกูต้าใช้กับเรียบอย่างไร
โอ๊ยเทอยู่ได้พอลองกินเบิ่ง
เว้ย
ฮะ
อยากรวยอยากไปต้องไปนำกัน
<laughs> เอา เอามันแม่นอยู่บ่
หนึ่งวันพันเหตุการณ์นี้ได้พี่หมอนก็หากับพี่หมอนเนี่ย
เอาว่าเดี๋ยวก็ได้ยินว่าเสร็จเนาะ
โอ้ยได้กินง่ายบ่เนาะ
ไป ต้องไปนำกัน ถึงจากนั้นนำกันก็เอา
อู้ถือกิน บ่มีกินอ่ะ
พอที่ตาอันรถยังเย็ด
ไม่พอ พอได้กินซอยจุ
ก็ได้กินซอยจู
ถือกิน
กินอยู่ในรถ
รถเจ้าเมียนหรอบอก
เอาแล้ว
เกิดรัก
พี่พีกินป่ะจ้ะ
สองนี่เรียบได้น้ำกันบ่
ได้กินมันนะพรีเซนเตอร์มันแก้วมันเผา
อันแก้วบอระบือ
สนใจสนใจคนสวนแน่
สนใจคนสวนนะจ้า
สนใจคนสวนแน่
เอาหดให้มันชุ่มชื้น มันก็มีชีวิตคือเฮาแหละ
อยากสวยอยากใส
เอาพอจะตาย
แม่นความเลย
พอจะตายพอจะตายจะกินกัน
เอ้ย อยากกินก็ได้บอก
เย็น แต่ข่อยไม่ได้กินด้วยความข่อยว่ามันแซ่บยังแบบเมื่อยๆไหม
เมื่อคืนนี้คุณย่าก็เหมาไปชุดหนึ่งย่าสุภาพ
เนี่ย เราว่าอยู่ดิ
น้ำเย็นๆใส่เข้าไปมันมีแห้ง
แต่มันก็แซ่บสดชื่นพร้อม
โอ้โหมันใจสองซองแบ่งกินพูละคน
เนี่ย
มันก็เหมือนเรากินน้ำแดงโซดา แต่ถ้ามันร้อนแล้ว
เขียวเงี้ยออกคือพ่อเดี๋ยว
น้ำเย็นๆใส่เข้าไป
เทไว้แล้วก็เอามือไหมไว้ว่า
ก็กินน้ำเย็นๆมันจะสดชื่น
ไม่ได้หวังว่า อันนี้กินไม่ได้หวังให้มันขาวไง
เมื่อนาเดี๋ยวลาเอายาง
อืม
พูดแต่ว่ามันแซ่บเพราะเป็นคนชอบสตอ
มาให้ ยางค่ะ
แม่ม
เดี๋ยวไว้
หืม
สตรอเบอรี่
อ๋
สตรอเบอรี่แป้งน้องแอง
อ
อะไร
เออแองสายฝอ
อยาก
เมื่อนาใส่อิหยังเข้าไป
อ๋อแบบฝรั่งเนาะ
สายฝอ
แหกง่าย
ก่อนไม่แคบไปเข้าไป
เอาวะ
ป้าพอสมมติว่าเปิดไฟแล้วเจอเซอร์ไพรส์
ผมมีเสื้อใส่หรอก
นี่ไปไหนนี้
เซอร์ไพรส์ไม่ใช่ไม่แก้มอย่างนี้หรอ
เออโอ้ว่ามันนอน
พูดอีกแล้ว
เจ๊แก้มเป็นเจ้าบ่เอา
ยายแก้มแม่นเจ้าบ่ถ้าแม่เปิดประตูออกมา
เมียนไปเนี่ย
ถ้าแม่นแมน
โอ้ยเฮ้ยอีดาได้ด้วยเนาะ
โอ้ยหอนน้ำแล้ว
มีใครอยู่ข้างในไหม
บอหนูจะไม่เป็นผู้สมรู้ร่วมคิดใดๆทั้งนั้น
เราจะเป็นพยานให้ทั้งสองฝ่าย
รู้สิแม่
<laughs>
โหน้ำหนัก
อุ๊ยอุ๊ย
แทนไว้ไว้มีกล่องอยู่เด้อหล่ะบ่ได้เฮ็ด
อุ๊ยมันบ่แม่นของแม่แก้มที่เปิดออกมาเบิ่ง
เกี่ยวกับรถดีนอนของพี่นะด้วย
เอ้า
บ่รู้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 
พวกเสียงอะไร
บ่แม่นห้องแม่แก้มที่เปิดออกมาเบิ่งว่าหั้นห้องข้างข้าง